กูจะจับตาดูพวกมึง มึงไม่มีทางลอดสายตากูไปได้หรอก ยังไงยังไงนะ กูจะไม่ละสายตาจากอีวงจรปิดเนี่ยหรอก กูจะไม่มีทางนอนเด็ดขาด โถ่เอ้ย คนอย่างมึง ไม่พ้นสายตากูหรอก <laughs>
ถ้าไฟมันไม่ติดเนี่ยแสดงว่ามันใช้ไม่ได้
จ้ะจ้ะจ้ะ
เออไปเสียบปลั๊กก่อนแต่ว่าก่อนจะประคบเนี่ยก็
อีไส้
ใส่แซ่
เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีวะ
อะไร
วันๆกูไม่ต้องทำอะไรนั่งเฝ้าแต่มึงนี่แหละ ดูซิผักที่สวนกูยังไม่รดน้ำเลยนะ
เอออีบัวบานเอางี้ไหมเดี๋ยวกูนะไปช่วยมึงรดน้ำผักเองกูนะแข็งแรงมากเลยนะกูรดได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลย
อืมขอบใจนะจ๊ะแต่ไม่ต้องสารแหน่ หน้าที่มึงเขาจ้างมึงมาดูแลคุณบูหงาคุณไกรสอนมึงไม่ต้องมายุ่งเลย ไปยังอีสร้อย
สร้อยไปเถอะเดี๋ยวฉันกับบานเย็นน่ะจะช่วยกันดูแลคุณบุงาอย่างดีเลยไม่ต้องห่วง
ฉันฝากคุณท่านด้วยนะแล้วเดี๋ยวทำงานบ้านเสร็จแล้วฉันจะรีบขึ้นมาเลย
จ้า โอ้จ้า
คุณท่านขาเดี๋ยวสร้อยมานะคะ
อืม อืม
รู้แล้วนะโอ้โหจิกอยู่นั่นแหละไปแล้ว
มาช่วยกันหน่อยเร็ว
เออเออเออ เฮ้ยอยากคุยกับวันดี
จ้าจ้าจ้า เป็นยังไงบ้างสบายดีนะ เดี๋ยวมาคุยด้วยเดี๋ยวมาคุยด้วย
แม่แก้วบานเย็นอย่าพูดอะไรเด็ดขาดนะ โดยเฉพาะเรื่องที่หงตั้งใจจะหาพินัยกรรมของคุณมนูนน่ะอิมณีจันทร์มันแอบติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ ตรงนู้น อย่าพูดนะแม่แก้ว
กูปล่อยให้อีแก้วกับอีบานเย็นมาอยู่กับคุณบุญงาตามลำพังอย่างที่มึงสั่งละ
อ๋อเหรอ
เออ
ดู
เอาสิวะ
นี่มึงดูสิมึงดูทำไมอีแก้วมันเข้าไปดูรูปท่านมนูนแบบนั้นวะฮะมึงดูสิแล้วเมื่อกี้มึงอยู่ในห้องอ่ะมึงได้ยินไหมที่มันคุยอะไรกันมีผิดปกติอะไรป่ะฮะ
ก็เนี่ยกล้องวงจรปิดที่อิมนีเขาติดเอาไว้เนี่ยมีทั้งเสียงมีทั้งภาพแล้วทำไมมึงไม่ได้ยินหรือไงว่าเขาคุยอะไรกันนะฮะ
เออ เออ กูหลับอยู่แล้วกูจะได้ยินไหมฮะกูหลับกูหลับไปมึงออกไปเลย
โอ๊ย
ไม่มีประโยชน์ไป ไป
โอ้พี่แก้ว จ้องรูปธรรมนูญแบบเนี้ยจะสื่อสารกับธรรมนูญหรอ
สื่อสารได้ก็ดีอะสิฉันจะได้ถามท่านเลยว่า
พี่แก้วคุณบุงหงาเป็นไรอ่ะ
คุณบุงหงามีอะไรเหรอคะ
เหมือนคุณบุงหงาจะบอกอะไรแล้วสักอย่างหนึ่งอ่ะ
คุณบุงหงา คุณบุงหงามีอะไรเหรอ
เอ้ยหรือว่าคุณบุงหงาจะจะบอกเรื่อง
หยุด อย่าพูดเรื่องพินัยกรรมอย่าพูดนะ
คุณบุงหงา
ต้องรีบหาทางบอกแม่แก้วให้รู้ตัวว่าทุกห้องในบ้านหลังนี้มันมีกล้องวงจรปิดทำยังไงดีอะ
จะสื่อสารกันยังไงอะ คุณบุงหงา เออค่ะค่ะเออ
อีง่อยบุหงาเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เหมือนว่ายายของอีหงมันจะพูดอะไรคุณท่านก็ไม่รู้ เธอต้องไปดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังนะจะได้ได้ยินเสียงชัดๆฉันว่าอีป้าแก้วกับอีน้ำบานเย็น มันทำตัวมีพิรุธมากๆเลย
โอ้ยโอ้ย ว่าไงลูก
แม่ ขึ้นไปดูอีง่อยบุหงาเร็วเหมือนมันจะทำอะไรบางอย่าง
คุณบุงหาคุณบุงหาใจเย็นๆนะคะคุณบุงหาอยากได้อะไรหรือว่าต้องการจะสื่อสารอะไรกับพวกเราเหรอคะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคุณบุงหาอยากบอกอะไรเราอะ
โอ้ย
ช่วยแม่ไกสอน
ช่วยแม่
ไกสอนช่วยแม่ไกสอนไกสอนใจเย็นไกสอนใจเย็นไม่มีอะไร
ใจเย็น
ใจเย็น
คุณบุงหา คุณบุงหาต้องการจะบอกอะไรกับพวกเราใช่ไหมคะ บานเย็นนี่คุณบุงหาต้องการจะสื่อสารอะไรกับพวกเราจริงๆด้วย
หรอหรอพี่แก้วหรอ
ใช่
นี่พวกแกทำอะไรกันอยู่ฮะดูสิอาการของคนสองคนคือเป็นอย่างนี้
อีจำปา มึงเพิ่งเข้ามา แล้วมึงรู้ได้ยังไง
อะไรคะ อะไร เมื่อกี้คุณบุงหา กำลังจะบอกว่าอีจำปาน่ะมันรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนี้ใช่ไหมคะ
มึงพูดว่าอะไรถามว่าอะไรอย่างนั้นมึงอะตัวดีกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะมึงออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะออกมาจากบ้านกู
เฮ้ย
กูไม่ออก
อีจำปาอย่าทำอะไรพี่แก้วนะอีจำปา
โอ๊ยกูจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะไม่
อีจำปามึงอย่าทำอะไรพี่แก้วนะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่ออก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 
เอาคุณไกสอนเอาไปที่ห้องก่อนไป
ไปไปไปช่วยไปสอนออกไปก่อน
ซอยช่วยแม่ก่อน
ซอยซอยช่วยแม่
ไปก่อนค่ะไปก่อน
ช่วยแม่ด้วย
ไปก่อนค่ะ
คุณบุงา คุณบุงา
เป็นยังไงบ้างคะ
คุณบุงาพี่แก้วเหมือนคุณบุงาฝืนตัวอยู่
คุณบุงาคะมีอะไรหรือเปล่าคะ ถ้าคุณบุงาต้องการจะบอกอะไรกับเรากระพริบตาอีกทีนะคะ อย่าบอกนะคะว่า ในห้องนี้มีกล้องวงจรปิด
เฮ้ย
เยหง อีมณีจันกับอีจำปามาติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ในห้องคุณบุงา แล้วยายคาดว่ามันน่าจะติดกล้องวงจรปิดเอาไว้อีกหลายห้อง
หง ได้ตรวจดูในบ้านหรือยังว่ามีกล้องวงจรปิดติดอยู่หรือเปล่า
ยังเลยจ้ะแม่
ถ้างั้นเราต้องพิสูจน์ว่าในบ้านมีกล้องวงจรปิดติดอยู่หรือเปล่า
ขออนุญาตตรวจดูในบ้านนะคะ
ครับ ทุกคนครับช่วยปิดม่านให้หมดเลย ปิดม่านตรงนั้นด้วยเอาให้มืดที่สุดนะอย่าให้มีแสงเล็ดลอดออกมาได้รู้ไปวะ ปิดประตูด้วย
ปลัดแดนทำอะไรครับ
กล้องวงจรปิดส่วนใหญ่ที่ซ่อนเพื่อแอบถ่าย ส่วนมากมันจะเป็นกล้องระบบอินฟราเรดที่สามารถถ่ายได้แม้สถานที่ที่ไม่มีแสง ในตัวกล้องจะมีหลอดไฟอินฟราเรดอยู่ ทุกคนครับหยิบมือถือขึ้นมาครับ แล้วส่องหารอบๆใครที่เจอแสงสีแดง แปลว่าตรงนั้นมีกล้องซ่อนอยู่ครับ
ตรงนี้มีกล้องวงจรปิดค่ะ
ไหนครับ
ตรงนี้ก็มีกล้องวงจรปิดเหมือนกันค่ะ
ไหนครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เป็นไงล่ะกูบอกแล้วใช่ไหมว่าแม่มึงมันชั่ว
หงว่าไงลูก
ยายไม่ต้องพูดอะไรนะจ๊ะฟังหงอย่างเดียว
จ้ะ
วิธีการดูว่าห้องไหนมีกล้องวงจรปิดเนี่ยให้ยายปิดไฟแล้วก็ปิดม่านให้สนิทให้ห้องมืดที่สุดเลยจ้ะ
ปิดม่านปิดไฟปิดประตูให้หมดเลย
ได้พี่แก้ว
และจากนั้นยายเข้าแอปกล้องถ่ายรูปในโทรศัพท์แล้วก็ส่องดูให้ทั่วห้องนะจ๊ะถ้าจุดไหนมีไฟสีแดงแปลว่าตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดจ้ะ
ขอยืมโทรศัพท์หน่อย
ได้จ้ะพี่แก้ว
กล้องวงจรปิดจริงด้วย
งั้นยายใช้วิธีนี้เนี่ยสำรวจให้ทั่วทุกห้องเลยนะจ๊ะรวมถึงห้องที่คุณมณีจันทร์เตรียมไว้ให้ยายนอนด้วยเดี๋ยวหงจะรีบไปหา
ได้จ้ะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่แก้วมันติดไว้ตรงนี้จริงๆพี่แก้ว
เออจริงด้วยอ่ะเอาไม้ตีมันเลย
ได้เลยพี่แก้ว
เออแรงๆเลยแรงๆเลย
เฮ้ยเฮ้ย มึงมึง
แรงๆเลย
อุ้ย พี่แก้ว
จัดการพังมาเลย
ได้เลยพี่แก้ว
อืม
มึงติดได้กูก็พังได้มึง
นั่นแหละตีแรงๆเลยเออเออ
ได้เลยแก้ว
หยุดนะมึงทำลายข้าวของบ้านกู
ก็มึงติดกล้องวงจรปิดไว้ในห้องแบบนี้มันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลผิดกฎหมายนะเว้ย
นี่ ไม่ต้องมาอ้างกฎหมายหรอกนี่มันบ้านฉันและฉันก็ไม่ไว้ใจแม่ค้าอย่างพวกแกสองตัวด้วยไม่รู้จะลักเล็กขโมยน้อยหรือเปล่า
เออ
เน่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  มึงอย่าคิดว่ามึงชั่วมึงชั่วแล้วใครจะชั่วเหมือนพวกมึงนะ
เหรอ นี่แน่โอ้ยปากดีนะพวกมึงนะกับอีพวกคิดค่ากำเริบกับเจ้านายอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวก่อนนี่มึงมองกูขนาดนี้มึงโกรธจะตบกูคืนอย่างนั้นเหรอไม่มีทางหรอกเดี๋ยวกูจะฟ้องหลานกูให้ไล่มึงสองคนออกจากบ้านแล้วกูก็จะไล่หลานมึงออกจากโรงงานด้วย มึงตบไม่โดนตบไม่โดนกูแล้วอีบานเย็น
นี่นะจำปามึงทำน้องกู
มึงมึง มึงมานี่อีมานี่มึงมานี่มึงมานี่ มึงต้องเจอกับกูไอ้บุญเย็น
มึงเป็นผู้ชายมึงจะทำร้ายอีกเหรอฮะ
กูเป็นผู้หญิงมานี่เลย มึงมึงมึงแน่เหรอมึงแน่เหรอมึง
โอ้ยนี่มึงกล้าตบกูเหรออีกกับเพื่อนไหมคะ
ก็มึงทำน้องกูก่อนทำไมล่ะมึงใช้กูอยู่เฉยๆให้มึงรังแกฝ่ายเดียวเหรอหมดสมัยนางเอกเจ้าน้ำตาแล้วเว้ย
ไม่มีเลยสักวันที่ฉันไม่รักยังรักเหมือนเดิมทุกวัน ไม่มีเลยสักวันที่ไม่คิดถึงยังคิดถึงเหมือนเดิมทุกวันยังคอยดูแลรักเราเป็นยามเฝ้าหัวใจทั้งความจริงและความฝันทุกคืนทุกวัน จะมีเธอและฉันเสมอ